ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็จัดส่งเมล็ดเพกาเตี้ยนะครับ สายพันธุ์แท้จากไร่ประณิตานะครับ อันนี้ก็นับเป็นแพ็คนะครับ แพ็คหนึ่งก็มีประมาณ 20 เมล็ดนะครับ รวมค่าส่งก็ 159 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ มี 20 เมล็ดนะครับ อันนี้เป็นเมล็ดใหม่นะครับ สำหรับลูกค้าที่ ไปเพาะเองนะครับ ที่สั่งเมล็ดพันธุ์ไปเพาะเองโดยไม่ได้เอาต้นพันธุ์ไปนะครับ เมล็ดใหม่นะครับเพิ่งเก็บจากต้นนะครับ ความงอกดีนะครับ เกือบ 100% เลยนะครับ ทางสวนได้ทดสอบไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะส่งไปที่หนองคายนะครับ ถ้าลูกค้าที่สนใจเมล็ดเพกาเตี้ย สอบถามได้เลยครับที่ไร่ประณิตานะครับ 089 841 915 นะครับ เมล็ดที่เพาะนี้ประมาณ 1 ปีก็ติดผลให้ผลผลิตนะครับ ขึ้นกับเราดูแลว่าต้นเขาสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ ยินดีให้คำแนะนำในการปลูกนะครับ ครับไร่ประณิตา สวัสดีครับ